เกม Copy กับวงการวิดีโอเกมคอนโซล หากใครเป็นคนที่เกิดในยุคคศหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึงคศสองพัน ก็คงน่าจะเคยได้ยินคำพูดเหล่านี้กับคำว่าเกม Copy แต่นั่นคือยุคที่อินเทอร์เน็ตยังไม่ได้เกิดขึ้น หรือยังไม่ได้แพร่หลายในประเทศไทย และทั่วโลกก็ว่าได้ และบางครั้งเกมเมอร์ในช่วงเวลานั้นก็ยังไม่รู้ซะด้วยซ้ำนะครับ ว่าตลับเกม original ที่ถูกต้องนั้นดูกันยังไง และเทคโนโลยีของการ Copy กับวงการเกมคอนโซลก็ได้เกิดขึ้น กับตัวเครื่องเล่นเกม Atari สองหกศูนย์ศูนย์ หรือรุ่น เจ อาร์ โดยชื่อของมันก็คือโยโกะ ถ้าเพื่อนๆดูจากภาพแล้วก็พอจะเข้าใจได้ทันทีเลยนะครับ ว่ามันมีหลักการทำงานยังไง ก็เพียงแค่ใส่ตลับเกมต้นฉบับเข้าไป และทำการใส่ตลับเปล่าอีกฝั่ง เพียงเท่านี้ก็พร้อมที่จะทำการคัดลอกข้อมูลได้แล้ว และเจ้าเครื่องคัดลอกข้อมูลตัวเกม Atari โยโกะตัวนี้ก็ได้เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะครับ แต่ในช่วงเวลานั้นทางด้าน Atari ก็มีข่าวกับเครื่องเล่นเกม ColecoVision ที่อยู่ในแวดวงวิดีโอเกมเช่นเดียวกัน ที่ได้ออกโมดูลในส่วนขยายเสริมออกมา โดยการทำงานของมันก็เพียงแค่เสียบเข้ากับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของ Coleco ส่วนเสริมชิ้นนี้ก็สามารถนำตลับเกมของ Atari เข้ามาเล่นผ่านได้เลย และก็ทำให้ทาง ColecoVision ก็จะมีซอฟต์แวร์เกมอย่างมากมายในทันที กับอุปกรณ์เสริมชิ้นนี้ที่ตัวเองได้คิดค้นขึ้นมา แต่เคสนี้ก็จบลงด้วยดีนะครับ กับทาง Atari และทาง Coleco ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เลยทีเดียวนะครับ กับวงการเกมคอนโซล และคิดว่านี่แหละ น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของวงการ Copy ด้านเกมคอนโซลก็ว่าได้ และในปีนั้นเอง วงการเกมคอนโซลก็ได้ถือกำเนิดเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า Famicom จาก Nintendo ขึ้นมานะครับ และมันได้เริ่มฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองในช่วงเวลาต่อมา ก็เชื่อว่าเกมเมอร์หลายๆคน ถ้ายังจำกันได้ เครื่องเกมคอนโซลเครื่องแรกของใครหลายๆคน ก็คงเป็นเครื่องเกม Famicom หรือหลายคนจะเรียกว่า Family ก็ไม่ผิดนะครับ แต่แต่แต่มันอาจจะไม่ใช่รูปทรงที่เหมือนกับตัว original จาก Nintendo ก็ได้นะครับ เพราะยุคนั้นความดังของเครื่องเกม Famicom ก็ค่อนข้างดังมากเลยทีเดียว และเจ้าตัวเครื่องเกมคอนโซลตัวนี้ก็มีหลากหลายหน้าตา มีการปรับเปลี่ยนจุดนั้นจุดนี้เล็กๆน้อยๆนะครับ และในวงการก็จะเรียกเครื่องเกมเหล่านี้ว่า Famiclone ก็ถือว่าโหดมากเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าก๊อปกันยันตัวเครื่องเลยทีเดียว ถ้ามาเกิดขึ้นในยุคนี้ก็ไม่อยากจะคิดเลยว่าเครื่อง พี เอส ไฟว์ ที่ขาดตลาดอยู่ตอนนี้ หากมี พี เอส ไฟว์ โคลนคงได้ช็อกกันทั้งวงการแน่นอนนะครับ แต่ยุคนั้นเองทาง Nintendo เขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับ ก็มีการไล่ตามไล่กวาดล้างไปด้วยนะครับ และนอกจากจะมีเครื่องโคลนหลากหลายหน้าตาแล้วนะครับ เจ้าคำว่าตลับก๊อปก็เริ่มจะได้ยินมากขึ้นเรื่อยๆ และบ่อยขึ้น และตลับ Copy นั้นก็เรียกว่ามันได้ระบาดไปยังเครื่องเล่นเกมคอนโซลค่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมบอย เมกาได จนเลื่อยมาถึง Super Famicom แต่ตลับ Copy พวกนี้นะครับ จะมีวงจรภายในที่ไม่ได้มีคุณภาพมาก ถ้าเป็นตลับของแท้ก็จะเป็นตัว ไอ ซี ที่เห็นได้อย่างชัดเจน ส่วนตลับ Copy ก็จะใช้ Epoxy ซึ่งมันก็จะช่วยลดต้นทุนไปได้มากเลย แต่ในช่วงของเครื่อง Super Famicom อันนี้ก็จะมีการอัปเกรดหน่อยนะครับ กับวงการของการ Copy ตรงที่มันได้มีฮาร์ดแวร์เป็นตัวเสริมขึ้นมาสำหรับการเล่นเกม Copy ก็เรียกว่ามีการพัฒนาไปอีกขั้น โดยมันจะทำการแปลงข้อมูลตัวเกมที่อยู่บนตลับให้เป็นข้อมูลสู่การบันทึกบนตัว Floppy Disk เพื่อใช้กับฮาร์ดแวร์ที่คนไทยเรียกกันว่า หัวโปร aconztv ก็ขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตอะไรได้อย่างหนึ่งไหมครับว่า วงการ Copy ในวงการวิดีโอเกม ในยุคปี แปดสิบ จนถึงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ก็จะประมาณ สิบห้า ปีได้ ในช่วงเวลานั้นจะใช้วิธีการโคลนสร้างฮาร์ดแวร์ขึ้นมาใหม่ เช่นตัวตลับเกม Copy หรือไปจนถึงตัวเครื่องเล่นเกมเลย และมันก็ดู work มากในการใช้งานใช่ไหมครับ และการสร้างฮาร์ดแวร์เหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวตลับเกม หรือตัวเครื่องเล่นเกม ที่จะมีการใช้งานได้เหมือนกับของแท้นั้น คนทั่วไปก็อาจจะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อมขนาดนั้น ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรูปตัว body การทำลายวงจรที่ซับซ้อน หรือจะเป็นการบัดกรี การจะทำแบบนั้นได้ ก็ต้องเป็นระดับโรงงาน แต่เมื่อถึงยุคที่เครื่องคอมพิวเตอร์เข้ามามีบทบาทกับโลกมากขึ้น มันก็คือช่วงของเครื่องเล่นเกม Super Famicom ที่มีเจ้าหัวโปรเข้ามานี่แหละครับ ที่ทำให้วงการเกม Copy คอนโซลนั้น คนปกติทั่วๆไป ที่ไม่ได้มีโรงงานผลิต หรือเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำการบัดกรีแผ่นวงจรต่างๆ ที่ค่อนข้างซับซ้อน ก็สามารถที่จะทำเองได้ หากคุณมีเครื่องคอมพิวเตอร์สักหนึ่งเครื่อง หรือหัวโปรสเปคเทพสักตัวนะครับ เรียกว่าวิวัฒนาการ ด้านการ Copy นั้น ก็มีการพัฒนาตามยุคสมัยเช่นกัน จนมาถึงยุค playstation ที่จะเริ่มทำให้วงการ Copy ในตัวเกมนั้นมีความหลากหลายขึ้น จากที่เป็นหัวโปร เสียบตัวเครื่องให้ใหญ่เถอะทะ ก็ถูกย่อส่วนให้มาอยู่ในรูปของ ไอ ซี ที่มีขนาดเล็กลง และทำการติดตั้งเข้าไปภายในของตัวเครื่องได้ และวิธีการนี้ก็จะเรียกว่า Hard Mod หรือบางคนจะเรียกว่า Mod Chip ก็ได้ แต่อีกวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องแกะเครื่องติดตั้ง ไอ ซี ให้ดูวุ่นวาย มันคือการใช้ตัวซอฟต์แวร์เข้าช่วย ก็จะเรียกวิธีการนี้ว่าแบบ soft mod จะเป็นตัวแผ่นหรืออุปกรณ์อะไรก็ได้ ที่ได้ติดตั้งโปรแกรมไว้ เพื่อทำการล่อหลอกตัวเครื่องเล่นเกมเหล่านั้น ให้สามารถเล่นแผ่น Copy ได้ และเจ้าวิธีการ soft mod ตัวนี้ก็ค่อนข้างเป็นที่นิยม เพราะเกมเมอร์ที่อยากจะลองหรือทำการทดสอบ ก็สามารถลองทำได้เลย โดยไม่ต้องแกะเครื่องคอนโซลเหล่านั้นออกมาให้วุ่นวาย แต่วิธีการนี้ก็มีความเสี่ยงในขั้นตอนการทำเช่นกัน หากมีปัญหาในการติดตั้งเกิดขึ้นมา บางครั้งก็อาจจะทำให้เครื่องเกมเหล่านั้น กลายเป็นที่ทับกระดาษไปเลยก็ได้ จนมาถึงในปี สองพัน ศูนย์สองสอง วงการด้านการเล่นเกม Copy ก็เริ่มลดความร้อนแรง แต่ก็ไม่ได้หายไปจากวงการเกมคอนโซลเลยสักทีเดียวนะครับ
playstation フォーには
และมันก็กลับมาฮือฮาอีก
面白そうなゲームタイトルや
เมื่อช่วงเดือนที่แล้ว
すごそうな機能がたくさんあるけど、
กับข่าวของเครื่อง พี เอส โฟร์
何から始めたらいいかわからないっていうあなたには
ที่โดนเจาะได้กับตัวเฟิร์มแวร์ที่สูงขึ้น
ナックがおすすめ。
แต่ก็เชื่อว่าทาง Sony เองก็คงมีเฟิร์มแวร์
ナックはシンプルな操作で誰でもプレイ可能。
ที่เตรียมรอไว้แล้วนะครับ ที่จะป้องกันการเล่นเกม
ピーエスフォーだからこそ実現した
Copy ใหม่ๆเพราะในปีนี้นั้นเครื่องเล่นเกม
最大ごせんこのパーツが躍動する
พี เอสโฟร์
ダイナミックなアクションもちゃんと楽しめるんです。
ก็ยังคงมีเกมใหม่ๆ ให้ได้เล่นกัน ส่วนในทางด้านของ Nintendo Switch นั้น ก็ค่อนข้างมีข้อจำกัดหลายจุด แต่ก็ถือว่าไม่ได้มีความแพร่หลายมาก เพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะครับ ว่าวงการเกม Copy นั้น แทบจะตามมาหลอกหลอนกับเครื่องเล่นเกมคอนโซล ที่ออกมาสู่ตลาดแทบจะทุกยุคทุกสมัย ถ้าเครื่องเกมคอนโซลตัวไหน ยิ่งมีความดังด้วยแล้ว ก็ยิ่งเป็นเป้าของเหล่านักพัฒนา ที่เชี่ยวชาญด้านการเจาะระบบจากทั่วโลก แต่ก็ไม่ใช่ว่าทางเจ้าของเครื่องเล่นเกมคอนโซล เขาจะอยู่นิ่ง ถ้าจำกันได้ เอส เอ็กซ์ Core ที่ใช้วิธี Hard Mod กับตัวเครื่อง Nintendo Switch ก็โดนทาง Nintendo ได้ลงดาบไปแล้วนะครับ จนต้องหยุดการพัฒนาและถอดสินค้าออกไป แต่สิ่งที่ผู้สร้างเครื่องเกมคอนโซลต่างๆ อยากจะเลือกใช้วิธีที่ยั่งยืนที่สุด มากกว่าการที่จะต้องตามกวาดล้าง หรือคอยอัปเกรดเฟิร์มแวร์ เพื่อปิดช่องโหว่กับการที่จะต้องโดนเจาะระบบของตัวเครื่องเกม สิ่งนั้นคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของการเลือกซื้อเกมของเหล่าเกมเมอร์นั่นเอง ไม่ว่าจะมีการทำราคาโปรโมชั่น ตัวเกมที่ไม่สูงมาก หากเกมเหล่านั้นได้ออกวางจำหน่ายมาได้สักระยะ หรือจะมีการสมัครสมาชิกแบบรายเดือน รายปี เพื่อรับเกมไปเล่นแบบฟรีๆ อย่างเช่น พี เอส Plus จาก playstation หรือจะเป็นทาง Xbox กับ Game Pass ก็ดูแลค่อนข้างจะได้ผลดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ วงการด้านเกม Copy ยังไงมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว เพราะมันจะส่งผลกระทบต่อเจ้าของผู้สร้าง กับตัวยอดจำหน่ายตัวเกม ที่จะไม่ได้เป็นกอบเป็นกำ และก็จะทำให้ผู้พัฒนาค่ายเกมต่างๆ ก็อาจจะต้องหยุดกับการพัฒนาตัวเกมภาคต่อ หรือตัวเกมใหม่ๆ หากวงการเกม Copy นั้นระบาดจนไม่สามารถควบคุมได้ ใช่ไหมล่ะครับ ถ้าย้อนไปเกือบ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ กับตัวเกมแท้ๆ ที่ถูกลิขสิทธิ์ เมื่อคิดเป็นเงินบาทไทยในยุคนั้น ก็ตกแล้วแต่ละเกมก็คงไม่ต่ำกว่า สองพัน บาท ต่อหนึ่งเกม หรือบางเกมนั้นอาจจะมีมูลค่าสูงถึง สามพัน บาท และยุคนั้นรายได้ของคนไทยนั้นก็ไม่ได้มีสูงมาก ก็คงมีเกมเมอร์ไม่มากนัก ที่จะได้เข้าถึงกับการเล่นเกมคอนโซล ที่มีเกมต่างๆ ออกมาสู่ตลาดอย่างมากมาย ในยุคนั้น และคงจะมีทางออกเพียงไม่กี่ทาง ที่จะได้สัมผัสกับการเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นหาร้านเช่าเกม เล่นหลายชั่วโมง หรือยืมตลับเกมเพื่อนเล่นต่อๆกัน และอีกช่องทางก็คือการเล่นเกมตลับ copy หรือการนำเครื่องไปแปลง ที่จะเล่นเกม copy ได้นั้น ก็เป็นอีกตัวเลือกที่เกมเมอร์หลายๆคนเลือกใช้ในยุคสมัยนั้น เพราะมันเป็นราคาที่สามารถจับจ่ายได้ แต่สำหรับบางประเทศไม่จำเป็นที่จะต้องโหยหาวิธีการเล่น copy ให้มันยุ่งยากและก็วุ่นวาย และประเทศเหล่านั้นเอง การเล่น copy แทบจะหาไม่ได้เลยซะด้วยซ้ำนะครับ อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น หรืออเมริกา และก็เป็นตลาดเกมที่ใหญ่พอสมควร และถ้าจะมองกันจริงๆในยุคสมัยนี้ ทางผู้ผลิตเครื่องเล่นเกมคอนโซลต่างๆ หากจะทำการกวาดล้างวงการ copy ก็สามารถที่จะทำได้ง่ายดายมากกว่ายุคสมัยก่อนแน่นอน ดังนั้นทางผู้จำหน่ายเครื่องเล่นเกมคอนโซลแต่ละแบรนด์ก็คงต้องรักษาระดับของการควบคุม วงการด้านมืดของเครื่องเกมคอนโซลตัวเองให้ดีนะครับ หากดูแล้วมันค่อนข้างที่จะล้ำเส้นมากเกินไป ก็ต้องใช้ไม้ตาย ก็คือเรียกคนสร้างหรือคนผลิตเข้ามาคุยนั่นเอง แต่ในประเทศไทยเราเอง ทิศทางไปค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะเกมเมอร์ส่วนมากก็พร้อมที่จะสนับสนุนเกมที่ถูกลิขสิทธิ์มากขึ้น และนี่ก็เป็นข้อมูลของวงการ copy ในตลาดเกมคอนโซล กับช่วงอดีตจนมาถึงปัจจุบัน อาจจะไม่ได้ครอบคลุมไปหมดทุกส่วนนะครับ กับตัวเครื่องเล่นเกม แต่ก็หยิบจุดไฮไลท์ที่สำคัญสำคัญมาพูดถึงกัน ส่วนในอนาคตกับวงการด้าน copy ของตลาดเกมคอนโซลนั้น ก็ขอเตรียมข้อมูลกันสักนิดนะครับ และหากเพื่อนๆ มีประสบการณ์ด้านนี้ในวงการวิดีโอเกม ก็นำเอามาแชร์ หรือพูดคุยกันได้ ส่วนในครั้งนี้ aconztv ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ